สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับอาจารย์รักษ์ในรายการเลขเด่นประจำวันทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สีมงคลวันนี้จะเป็นสีส้มสีดำแล้วก็สีเหลือง สามสีนี้เสริมการงานเน้นเรื่องของการปกครองบริวารโดยตรงเลยค่ะ ส่วนสีม่วงสีชมพูสีน้ำตาลเน้นในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ในเรื่องของการเงิน อัญมณีเครื่องประดับวันนี้นะคะ จะเป็นนิลเป็นพลอยสีแดง หินไหมทอง แล้วก็อีกอันก็คือเครื่องเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่เราจะทำการสักการะบูชาเพื่อขอพรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับเราในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เอ่อจะมีปู่ศรีสุทโธองค์พญานาคแล้วก็รัชกาลที่ห้าที่ทุกท่านสามารถจะขอพรในเรื่องต่างๆได้ แล้วคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้หากเราจะทำบุญวันเกิดนะคะ อาจารย์รักจะแนะให้ว่าควรที่จะเน้นในเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคก็ได้กระบือก็ได้ค่ะ รวมถึงการปล่อยปลาหน้าเขียง หากไม่มีเวลาไม่อยากออกจากบ้านจริงๆนะ ให้โอนเงินไปมูลนิธิที่ช่วยเหลือสัตว์จรจัดต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์เพื่อที่เราจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะสำหรับอาหารที่เราจะทำบุญไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานก็ดีนะคะ ก็ขอให้มีส่วนผสมของกะทิ เช่นหมี่กะทิ ขนมจีนน้ำยากะทิ แกงมัสมั่นนะคะ หรือขนมหวานก็อาจจะเป็นวุ้นกะทิ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวหน้าต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าได้หมดเลยนะคะ จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความราบรื่นนะคะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขค่ะ ว่าเมื่อวานตัวเลขที่วางไว้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สามห้าสี่ แล้วก็ สามสาม รอบนี้นะ เลขห้า ตัวเน้นค่ะ เข้ามาในหลักสิบบน ในชุดจับคู่นะคะ มีเลข มีเลข ห้าสี่ นะคะ อันนี้ออกสองตัวบน แล้วส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะ เลขที่ออกคือ สองสี่เจ็ด แล้วก็ สามสี่ รอบนี้นะ ตัวเน้นเลขสามเข้ามาในหลักสิบล่างค่ะ ในชุดวินนะ มีทั้งเลขสามแล้วก็เลขสี่ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ค่ะ เลขที่ออกคือ เก้าศูนย์ห้า แล้วก็ สามศูนย์ รอบนี้นะคะ ตัวเน้นที่เป็นเลขห้าเนี่ยเข้ามาในหลักหน่วยบนค่ะ สำหรับในการวางตัวเลขประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ในชุดวินเนี่ย เลขที่อาจารย์รักษ์วางไว้ให้ก็จะมีเลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขสอง เลขแปด เลขศูนย์ แล้วก็เลขหก แล้วที่เน้นนะคะ ก็จะเน้นเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดส่วนในเรื่องของการจับคู่ค่ะ จะจับคู่ไว้ที่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า เจ็ด แล้วในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้นะคะ จะมีเลขแปด เลขสอง เลขห้า เลขหก เลขศูนย์ เลขเจ็ด แล้วก็เน้นไว้ที่เลขแปดกับเลขสองนะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ จับคู่ไว้ที่ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง แล้วก็เก้า สองค่ะ สำหรับในช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะคะ ในชุดวินเลขที่วางไว้ให้ค่ะ เลขสี่ เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขสอง เลขเก้า เน้นนะคะ เน้นไว้ที่เลขสี่กับเลขเจ็ด ชุดจับคู่ค่ะ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แล้วก็แปด เจ็ด นะคะ อันนี้จะเป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันอังคารเลย อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพให้ดี ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เราห่างไกลจากโควิด อย่าไปอยู่ในที่ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ เพื่อให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ท้ายรายการค่ะ อาจารย์ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี รับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าเลย พรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้อาจารย์ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ